มิสเตอร์เฮิร์ตนะฮะมือวางอันดับเจ็ดนะฮะเล่าเรื่องของนักเทนนิสหนุ่มนะฮะรับบทโดยคุณซันนี่นั่นแหละที่โดนแฟนสาวทิ้ง แล้วไปไปมาๆเขาก็เองต้องบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถตีเทนนิสได้อีกทำให้เหมือนว่าชีวิตกลับมาตกต่ำแบบถึงขีดสุดเลยว่าจิตใจก็แย่ร่างกายก็แย่นะฮะจะได้มาเจอหญิงสาวที่เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่ไม่ได้เจอกันนานเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ว่าวางแผนว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้วก็ทำยังไงให้กลับไปตีเทนนิสได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเหมือนเดิมส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมอยากดูหนังเรื่องนี้มากเลยก็คือการที่มันเป็นหนังจากค่ายชื่อว่า Transformation Film ซึ่งเป็นค่ายที่ทำหนังไทยอีกเรื่องของปีที่แล้วที่ผมชอบมากที่สุดนั่นคือ ยี่สิบ ใหม่ คือผมรู้สึกว่าชอบในแง่ที่ว่ามันไม่ได้แบบโหดีเลิศประเสริฐศรีแต่ว่ามันมีความหลากหลายในการเล่าเรื่องดนตรีประกอบต่างๆมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกใช้มาถูกที่ถูกทางถูกจังหวะเสมอทำให้ตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยหนังเรื่องที่สองของค่ายที่เรารู้สึกว่ามันมีความหวังมากๆแบบนี้ มันจะออกมาเป็นยังไงและผมบอกได้เลยว่านี่คือหนังที่ผมผิดหวัง มากๆสิ่งที่มีปัญหามากที่สุดสำหรับผมเลยคือหนังมันตลกพร่ำเพรื่อตลกไม่จำเป็นเหมือนมีโจทย์ว่าเฮ้ยเราต้องตลกทุกสิบนาทีเว้ยต่อให้มันไม่ได้ช่วยให้เรื่องราวดำเนินไปมากขึ้นต่อให้มันไม่ได้ช่วยในการให้ตัวละครสนิทสนมกันมากขึ้น มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องจนกระทั่งบางทีที่แบบเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นความตายแต่หมอก็ยังเล่นมุกตลกคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดที่ผิดทางคือแน่นอนนะฮะแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงภาพยนตร์ที่ผมไปนั่งดูทุกคนขำครับทุกคน enjoy แต่ผมแบบผมไม่ขำคือผมอาจจะเส้นลึกก็ได้นะเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมตลกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ตลกและไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ตลกของผมคือความตลกพร่ำเพรื่อตลกผิดสถานการณ์แต่ว่าบางอันถ้าเป็นแบบเฮ้ยเดินไปเจอเพื่อนเก่าแล้วเล่นมุกกันเฮ้ยอันนี้ผมอินผมบายแต่บางทีแบบอยู่ในสถานการณ์ที่เฮ้ยจะเล่นมุกทำไมวะทำแบบนู้นทำไมวะเราเราไม่เข้าใจว่าในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดสถานการณ์ที่ไม่ตลกทำไมคุณต้องวกมาตลกเพื่อความสนุกของคนดูเพื่อกระตุ้นให้คนดูอยากดูต่อหรอมันเหมือนคุณไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเรื่องที่เราเล่ามันน่าติดตาม มากพอที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากรู้ต่อไปว่ะฉันอยากรู้ต่อไปว่ะที่แย่ไปกว่านั้นคือทุกครั้งที่มันเล่นตลกมันจะมีเหมือนคนเสียงตีฉาบตึงป้องทุกครั้งอ่ะทุกทุกครั้งเลยนะ ไม่ว่าจะเล่นมุกอะไรก็ตามแต่มันต้องมีชึงป้องแบบ เสียง sound effect แบบ ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีทำไมวะคือกูไม่ได้ดูซิทคอมกูดูหนังคือ มันต้องทำให้เรารู้รู้สึกว่าเราอยู่ในโลกโลกนั้นใช่ไหมภาพยนตร์เราไม่ได้แบบอยู่บ้านนั่งดูทีวีดูซิทคอมแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย มันตลกว่ะสนุกว่ะคือมันไม่จำเป็นภาพยนตร์คือสิ่งที่เราดึงเราเข้าไปอยู่ในนั้นได้มากที่สุดแต่คุณมานั่งตึงโป้งตึงโป้งยิง sound effect ทุกครั้งที่คุณเล่นมุกอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ภาพยนตร์มันไม่ใช่ศาสตร์นี้อ่ะอีกอย่างที่กวนใจผมมากคือการใช้ voice over คือผมไม่มีปัญหานะฮะกับการ voice over การใช้เสียงอธิบายในช่วงต้นๆของหนังว่าเฮ้ยเพื่อให้คนดูเข้าถึงตัวละครได้ไว แล้วพาเราไปเล่าเรื่องได้ไวคือแบบนั้นมีผมไม่มีปัญหาแต่นี่มัน voice over หรือพากย์เสียงทับแม่งทั้งเรื่องเลยครับคือเหมือนกับว่าอ่าพระเอกกำลังเดินไปที่หมายเลขหนึ่งอ่าแล้วก็เป็นในเรื่องก็เป็นภาพพระเอกเดินไปที่หมายเลขหนึ่งจุดหมายเลขหนึ่งคือเพื่ออะไรอ่ะ คือผมว่าเฮ้ยเพื่ออะไร คือมันไม่มีความเป็นที่ต้องบอกว่าพระเอกจะเดินหมายเลขหนึ่งแล้วก็พร้อมแสดงภาพพระเอกหมายเลขหนึ่งมันไม่จำเป็นคือคุณก็เล่าด้วยภาพไปดิเอาพระเอกกำลังทำอะไรนู่นนั่นนี่คือเหมือน หนังมันไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยอ่ะมันแบบว่าเนี่ยกลัวคนดูไม่เข้าใจเว้ยพระเอกจะเดินไปที่หมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นกูเลยต้องพากครับไปว่าพระเอกกำลังเดินไปที่หมายเลขหนึ่งนะ ผมแบบหงุดหงิดอะคือยิ่งดูยิ่งหงุดหงิดยิ่งดูยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆว่าเฮ้ยคุณมั่นใจในตัวเองดิคุณมั่นใจว่าคุณสามารถเล่าเรื่องได้คุณมั่นใจดิว่าคนดูสามารถเข้าใจได้คือผมรู้สึกว่า เขาไม่มั่นใจตัวเองเขาดูถูกเราว่าเราจะไม่เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นวะตัวละครเองก็มีปัญหานะฮะคือผมใช้เวลาชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงไปกับตัวละครเซตนี้แล้วผมไม่เข้าใจไม่เข้าถึงพวกเขาเลยสักคนนะ สิ่งที่เข้าใจคือโอเคมีวอยเวอร์บอกพระเอกเป็นคนใจร้อนแล้วทั้งเรื่องเราก็ไม่เห็นพระเอกเป็นคนใจร้อนเลยเราทั้งเรื่องเราก็เห็นพระเอกเป็นคนธรรมดาปกติหรือบางทีแบบเฮ้ยตัวละครนี้คือดูจบเราไม่เข้าใจว่าแต่ละคนมีบุคลิกยังไงหรือบางทีมีฉากนึงที่แบบเพื่อนพระเอกที่มันเป็นคนที่มารักษาจิตใจพระเอกเนี่ย มีแสดงอารมณ์ออกมาแล้วผมรู้สึกเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยชอบซีนนี้ว่ะมันต้องมีอีกมันต้องมีอีกอ๋อแสดงว่าคนรู้ work มันต้องมีอีกเปล่าก็มีซีนนั้นซีนเดียวหลังจากนั้นนางเอกก็กลับไปเป็นตัวละครแบบซึมซึมอึมๆที่เราไม่เข้าใจเหมือนเดิมคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอย่างน้อยเราต้องเข้าใจดิว่าอะไรอยู่ในความนึกคิดเขาอะไรทำให้แต่ละคนมันดูต่างกันแต่อันนี้มันแบบเราไม่รู้ว่าแต่ละคนมีนิสัยยังไงเลยแล้วถ้ามันเป็นหนังแอคชั่นหรืออะไรพวกนี้ผมจะเข้าใจได้ว่าเอ้ยมันต้องไปใส่ฉากแอคชั่นเว้ย มันไม่สามารถอยู่กับตัวละครได้ตลอดแต่หนังเรื่องนี้มันอยู่กับตัวละครล้วนๆมันไม่มีอย่างอื่นเลยอะ แล้วจนเราจนรอบผมยังไม่เข้าใจว่าแต่ละคนมันนิสัยยังไงมันเป็นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงเลยและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาคือแม่งซ้ำซากมากครับถ้าคุณเคยดูหนังประเภทแบบพระเอกมีแฟนเว้ยโดนแฟนทิ้งเว้ยแล้วไปเจออีกคนนึงที่แบบว่าเข้ามาเข้ามาในชีวิตเป็นเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้หรือแบบ แล้วมันจะออกมารูปแบบไหนเนี่ยแบบแบบนั้นเลยฮะไม่มีความแปลกใหม่อะไรเลยเคยดูสิบปีที่แล้วไอ้เรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนั้นแบบนั้นเลยคือถ้าคุณจินตนาการได้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันต้องเจอคนใหม่เว้ยแล้วก็มันก็ต้องมีความสัมพันธ์แบบตอนแรกตอนแรกเป็นเพื่อนกันตอนแรกพระเอกไม่คิดอะไรสักพักพระเอกรู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรบ้าๆโกโก้กับคนคนนี้เฮ้ยชอบว่ะอะไรประมาณนี้แบบเฮ้ยมีความสุขมากกว่าไม่คิดถึงแฟนเก่าแล้ว มันเป็นแบบนั้นเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเป็นแบบนั้นแล้วผมก็เออว่ะมันมันมันไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยคือนิดๆหน่อยๆอาจจะมีในแง่ของการใส่ออมเรือนไทยอะไรขึ้นมาแบบห้องกับห้องคาราโอเกะกินเหล้าถังอะไรแบบนี้ซึ่งผมค่อนข้างชอบเหมือนกันส่วนตัวผมรู้สึกโอเคดีดีดีชอบแต่ว่าโดยหลักใหญ่ใจความแล้วมันก็เป็นอะไรเดิมๆอะไรที่มันซ้ำซากผมแค่จะหมดหวังในด้านเนื้อเรื่องครับจนกระทั่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของเรื่อง คือหนังเหมือนว่ามันมามันมาแบบเส้นตรงนี้เลยแบบโอ้โหเราคิดว่ามันจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้มันไม่ฮะมันหักปุ้ง ปุ้ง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 แล้วผมเฮ้ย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 มันจะพาไปทางไหนวะแล้วพอมันเฉลยปุ๊บผมผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่แค่ผม คนทุกคนในโรงแบบเฮ้ย ขึ้นมาพร้อมกันเลยว่าเฮ้ยมึงมึงมึง มึงเล่นหน้านี้เลยเหรอแล้วแล้วมันจะไปจบยังไงวะแล้วมันจะพาเราไปที่ไหนแล้วผมตื่นเต้นคือทั้งเรื่องอ่ะผมผม enjoy กับการเล่าเรื่องของมันแหละตลกบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้างแต่แต่ก็มีอะไรที่หงุดหงิดแต่พอมันสับเกียร์ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของเรื่องออกมาแล้วผมรู้สึกเชี่ยมึงร้ายว่ะมึงมาหน้านี้ได้มึงต้องมีความเจ๋งอะไรบางอย่างแล้วก็สุดท้ายผมผมโอเคนะฮะก็ว่าเออมันมันมันเหมือนว่าเก็บกลเม็ดสุดท้ายเพียงแต่ว่ามันน่าเสียดายไปหน่อยตรงที่ไอ้ความซ้ำซากมันไปเสียเวลากับความซ้ำซากมันเยอะมากแบบตลกเอ้ยเดี๋ยวตลกจับชายดราม่าจับชายดราม่าเดิมๆเศร้าๆผมรู้สึกว่า ถ้ามันลดไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ลงสักเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปเล่นปม สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายขยายให้มันดังขึ้นได้มีเวลาให้กับดราม่าส่วนสุดท้ายได้มากขึ้นได้มีเวลาสำรวจตัวละครมากกว่านี้ได้ไปตลกไอ้ความผมรู้สึกว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยถ้ามันจะเล่นมุกมัน work กว่าว่ามันเป็นมันเป็นท่อนที่เล่นได้เต็มที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากแล้วผมรู้สึกว่าหนังมันน่าจะสนุกกว่านี้ผมเลยรู้สึกว่า หนังมันมันมีแววที่จะไปได้ไกลเพียงแต่ว่ามันหลงทางระหว่างทางมันมันเหมือนไปโฟกัสผิดจุดไปแต่ละอย่างมันมีความไม่มั่นใจในตัวเองหลายๆสิ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คะแนน มิสเตอร์เฮิร์ท มือวางอันดับเจ็ด ผมจะให้คะแนนทั้งหมด หกเต็มสิบนะก็ก็รู้สึกได้ว่ามีความหวังเพียงแต่ว่าอยากให้ค่ายเขามั่นใจแล้วก็โฟกัสไปถูกจุดมากกว่านี้หน่อยนะฮะก็นี่คือทั้งหมดของตีลังกาคุยหนังนะฮะก็สามารถกด Subscribe ได้ประมาณนี้ตรงนี้แถวๆนี้นะฮะแล้วก็สามารถดูรีวิว ยี่สิบ ใหม่ได้ตรงนี้นะฮะก็ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย